เป็น Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่อินเดียกับ Miss World ปลายปีนี้นะครับ และชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ จะเป็นผู้ที่ครองตำแหน่ง Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม นะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสองท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นสองสาวที่ทำผลงานได้ดีมาตลอดทุกรอบจริงๆนะคะ
ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ เอ็ม ที ดับเบิลยู
คนไหนคะ
เอ็ม ที ดับเบิลยู เอ็ม ที ดับเบิลยู อะไรดีครับ อะไรดีครับ อีกทีหนึ่ง เอ็ม ที ดับเบิลยู ศูนย์เก้า ครับ คุณกาลินาโบเทส
Congratulations ขนม Tharina Botes เอ็ม ที ดับเบิลยู ศูนย์เก้า และขอเสียงให้กับน้องเฟิร์นวราคณา เอ็ม ที ดับเบิลยู ศูนย์สอง ของเราสำหรับรองอันดับหนึ่งด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และขอเรียนเชิญคุณเกรซนรินทร์ Miss Thailand World สองพันสิบเก้า สวมมงกุฎให้กับ Miss Thailand World คนล่าสุดครับ คุณขนมทารีน่าบัวเทส
วันนี้ขนมทำได้แล้วค่ะ มงฟ้ามาแน่ มาจริงๆค่ะ ซึ่งนี่คือสายสะพายแห่งเกียรติยศนะคะ ที่รุ่นพี่อย่างพี่เกรซนะคะ ได้สวมให้กับ Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม คนล่าสุดของเรา เธอจะเป็นตัวแทนของเวทีนี้และประเทศไทย ไปประกาศความภาคภูมิใจบนเวที Miss World สองพันยี่สิบสาม เทน่าบอกตลอดว่ามงฟ้ามาแน่นะคะ ให้กำลังใจของเธอกับเส้นทางหลังจากนี้ด้วยนะคะ ยินดีด้วยจริงๆค่ะขนม
อ้าวขอเสียงแฟนๆของคุณขนมหน่อย เอาอีก
โอ้โห
ต้องบอกนะครับว่าคณะกรรมการบอกว่าหนักใจจริงๆเลยนะครับในการเลือกผู้ที่ได้รับตำแหน่งทุกตำแหน่งทั้งสามตำแหน่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดีไม่แพ้กันจริงๆนะคะ ซึ่งขนมเองนะคะ ก็ทำได้ดีทุกรอบกิจกรรมจริงๆนะคะ ถ้าติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกของการประกวด Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม นะคะ ความตั้งใจความทุ่มเท
สรินทร์ด้วยนะครับ อ้าวท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอเสียงให้กับ Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม คนล่าสุดหน่อยครับ งามอย่างมีคุณค่าจริง ๆ นะครับ และลำดับต่อไปเชิญ First Walk ได้เลยครับ คุณทารีนา
ขอบฟ้ามีดาวที่พรางพราวอยู่นับร้อยพัน แต่ตัวฉันไม่เคยจะมอง
ช่อดอกไม้สวยๆนะคะ ของ Flow Design นะคะ ได้ออกแบบมาอย่างปราณีตนะคะ เพื่อให้สวยงามเหมาะกับ Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม คนล่าสุดของเราด้วยนะคะ และก็เหมาะกับรอยยิ้มหวานๆของน้องขนม Tharina Botes มากจริงๆนะคะ รวมไปถึงชุดราตรีสวยๆ จากทีสิกคูทัวร์ด้วยนะคะ และติ๊กคูทัวร์
นี่นะครับ Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม ครับ คุณทารีนาบัวเทสครับ และการประกวด Miss Thailand World ของเราครับ ต้องขอขอบคุณครับ L'Oreal Paris คุณค่าที่เราคู่ควร Great Wall Motor Ora Good Cat เครื่องดื่ม Ready เครื่องดื่มวิตามินให้ มงกุฎเพชรจาก Glorious